ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างมุกค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เป็นประจำทุกๆวันแบบนี้ค่ะ มุกก็ยังคงนำภารกิจต่างๆ ของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ในการลงพื้นที่ไปดูแลให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆด้านนะคะ ไม่ว่าพี่น้องประชาชนจะประสบกับปัญหาด้านใดนั่นเองค่ะ เราก็พร้อมนะคะที่จะลงพื้นที่ไปให้การช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีนั่นเอง และในวันนี้เราจะลงกันไปในพื้นที่ใดและปฏิบัติภารกิจด้านใด เชิญติดตามรับชมค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 51 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดปฏิบัติงาน เตรียมการโครงการทหารพันธุ์ดี บ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเองนะคะ ซึ่งดำเนินการปลูกบัวแดง เพื่อเป็นแหล่งอาหารและแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำ รวมทั้งปรับภูมิทัศน์ให้มีความสวยงาม และก็เพื่อเป็นการรองรับนักท่องเที่ยวนะคะ ที่เดินเข้ามาเยี่ยมชม กันที่ณโครงการทหารพันธุ์ดี หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 51 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตำบลโนนหนามแท่ง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญนั่นเองค่ะ ไปต่อเนื่องกันที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 51 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ ได้จัดกำลังพลหน่วยนะคะ ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี เข้าร่วมพิธีเปิดและร่วมจัดนิทรรศการงานวันดินโลกจังหวัดอุทัยธานี ประจำปีพุทธศักราช 2564 พิชิตดินเค็ม เดิมเต็มผลนะคะ ผลิตสร้างชีวิตเกษตรกรค่ะ โดยมีนายพีรพล ตันทโอภาส รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีนะคะ เป็นประธานในพิธีกันที่สถานีพัฒนาที่ดินอุทัยธานี ตำบลหนองพังค่า อำเภอเมืองอุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานีค่ะ